สวัสดีครับเจ้นุชสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า มื้อนี้เจ้นุชกับมาโซ่หนังหนาเด้อมื้อนี้เด้อ
เฮ้อ
เออ
ยังไง
โซนหนังหนา
โซ่หนังหนาตัวเนาะ
โซ่
เออ
งวดที่แล้วว่าถือ
ถึกแดกตัว
ติ
เออ
เบิ่งในเด้อ FC ว่าติเบิ่งเจ้นุชในเด้อ
อืม
มื้อนี้บ่แน่จริงบ่นำเสนอเด้อมื้อนี้เด้อ
ว่า
บ่เด็ดจริงบ่มานำมาให้โซ่หนังหนาเด้อบ่ให้เห็นหนังหนาเด้อมื้อนี้ถ้าบ่แน่จริงนะ
อืม
เอาเป็นจังไดมื้อนี้คือได้โซ่หนัง
ว้ายเมื่อคืนนี่นำครับเมื่อคืนไปเอาเลขนำเพิ่นเมื่อคืนนี่
หนา ปาดเขาเอาแม่นซั่นบ่
เอาไป
เอาแม่นเขาถึงมาหางวดแล้ว
เจ้ อยู่ไส
อยู่ดอนปู่ตา
ติ
เออนำ
งวดที่แล้วออกตัวใดถือตัวใด
อันงวดที่แล้วเพิ่นให้เนี่ยก็63มันแหม
63
งวดนี้เพิ่นก็สิให้ใหม่
อ่า เออ
แต่ว่าเพิ่นได้มาแล้วเมื่อคืนไปนำเขา
เลยไปน้ำเขา แสดงว่าแม่น
แม่นเติบอยู่
โอ
ห้างวดวะเจ๊
หางวด
้
ขี้โม้ปะเนี่ย
เขาหางวด
บ่ได้โม้
ว่า
เออ
เออ
แต่ว่า
มาถึงก็ห้างวดห้างวดแล้วผมก็ว่าโม้เลยแล้ว
เออ
เอาเจ้นุชแต่
เอ้า บ่นำเสนอได้บ่แน่จริงน่ะ
บ้า
เออ
โอ้โหไม่นำเสนอครับไม่แน่จริง
บ่มา บ่นำเสนอเจ้นุชบ่โชว์หนังหน้าอีก
แสดงว่าเจ้นุชเพิ่งไปเอาบ่นี่
แม่นไปเอาเมื่อคืนนี่นำเพิ่น
โอ้ยคือบ่ไปเอาแต่งวดที่แล้ว
ก็เบิ่งมอไซค์ในคอขาดก็ลอยอยู่นี่
โอ
เป็นล้มป่ะเจ๊
้
ไปล้มอากลากอยู่พุ่นตัว
เออ
ที่ป่าเพิ่นบ่
ในป่าเขาเจ้า
เพิ่นเอิ้นดอนอีหยัง
ดอนปู่ตา
โอ้ ในป่าเลย
ในป่าทางพุ่น
โอ้แสดงว่า แม่นเจ้นุชถึงตาม
โอ้บ่แม่นบ่ตามนึงว่ะ
งวดที่แล้วเจ้นุชบ่ถือซ้ำพี่น้องก็เรียกโตน
โอ้รูดแปดเนาะ
เออเสียติดใส่เราเจ้าเนาะเจ้เนาะ
เหมือนดากเลยอ่ะ
เบิดดาก อย่ารูดเด้อบาทนี่
โอ้ก็บ่รูดแล้วงวดนี่เหมือนดาก
รูดแปดเบิดดากเลย เจ้นุชจะแก้ตัวไหมค่ะกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะให้เจ้นุชนำแน่เนาะค่ะ
ทองทองไปใส่เจ๊
โอ้ไปไกลแล้วมื้อนี้
ไปไกลเลย
ฮะ
ไปไกลแล้ว
ไปไกลเลย อีกโดนอยู่มั้งสิได้คืนมา
เดี๋ยวเดียวก็มาเนาะเจเนาะ
ฮะ
งวดนี้แหละเนาะ
เอองวดอยากให้มาคือเก่าล่ะงวดนี้ก็ได้
อยากให้มาคือเก่า
อืม
บาทนี้เพิ่น
แต่ว่าอะไรมามันก็บ่หลายตัวเด้อล่ะ
บ่หลายโตไข่กว่าเก่าแม่นบ่
บ่ ใครเก่าอยู่
แต่ว่าบ่แม่นเลขเจ้นุช
บ่
เป็นเลขไปเอาน้ำเขา
ไปเอาอะไรของเขาเมื่อคืนนี่
ถูกมาห้างวด
บ่นั่งเอา
หางวด
โอ้เขาเอาแบบไหนเจ๊เจ๊ไปร่วมพิธีกับเขาเนี่ย
ไปร่วมพิธีเพิ่นก็ แบบพวกร่างทรงเนาะเพิ่นเอาน่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เออเพิ่นเอาเพิ่นก็เฮ็ดพิธีงานของเพิ่นนั่นล่ะ
แบบไหนเจ๊
อันเฮ็ดอันจังซี่แหละจังซี่แหละบ่ฮู้กันเฮ็ดแบบใด
โอ้
เออเพิ่นเข้าทรง
<laughs> เขาส่งเพิ่นเขาส่ง
โอ้เข้าทรง
แล้วเข้าแบบไหนก่อน
เออ <laughs> เพิ่นเขาส่ง
เจ้าเฮ็ดให้เบิ่งแหน่เป็นจังได
ว่าจังซี่แหมจังซี่แหมจังก็
เฮ็ด
เจ้าเนาะร่างทรงเนาะ
เฮ็ดบ่คือปานใด
เอาบ่คือเนาะจังซี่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 บ่ฮู้แล้วว่าเขาเจ้าเฮ็ดพิธีแบบใดก็เลยไปนั่งเบิ่ง
ก็คือ โอ้โอ้ก็คือว่าปู่มาประทับร่างร่างทรง
อื ม
แม่น
บอกเลข
ปู่มาประทับร่างทรง
อืม
โอ้คือที่มาที่ไปเข้ามาแล้วห้างวด
หั่นล่ะ แม่น เข้ามาแล้วห้างวด
เจนุชก็ย้าน
ของแท้ตัว
โอ
เฮาบ่ฮู้ก็เลยมาเว้าสู่ฟัง
้
แม่น
ครับ
เจ๊นี่ลอยลอยเข้าไปเนี่ยลอย
เอ้าลอยขึ้นมาเมื่อคืนนี่
ไปแจมกับเขา
ไปแจมเสยแล้ว
ตอนกลางคืนบ่เจ๊ไปเอาเนี่ย
กลางคืนไป
โอ
ทางนู้น้ ลงไปข้างล่างพุ่นทางพุ่นต้นป่าพุ่น
อืม
มันเป็นโทมเป็น ภูอย่างงี้ป่ะเจ๊ใช่ไหม
แม่น
โอ้เป็นภูมิ
เป็นภูมิเพิ่น
อืม
เป็นภูมิ
ครับภูมิอะไรนะเจ๊ที่ไปนะ
ภูมิปู่ตาหลวงปู่ตา
ภูมิปู่ตาภูมิดอนปู่ตา
ใช่ ใช่
โอ้
เลยได้มา เพิ่นบ่ให้หลายตัวหรอก
ไปหลายคนไหมเจ๊
ไปหลายคนอยู่
อ๋อ
ก็ได้ไปร่วมแจมนำเขาซื่อล่ะ
ครับเขามาชวนไปหรือว่าไง
ว้ายเขาก็ชวนแล้วน้องค่อยไปได้บ่ชวนเขาสิไปได้จั่งใด้
ว่า โอ
ถ้าเขาบ่ชวนเรา
งวดที่แล้วเจ๊น่าจะเอามาปล่อยเนาะ
โอ้ยเนาะบ่ได้ฮู้เพิ่งฮู้เมื่อคืนนี่ไปนำเขา
อันนี้เป็นงวดแรกใช่ไหมเจ๊ที่เจ๊ไปเนี่ย
งวดแรกที่ไปนำเขางวดแรก
อืม
อืม
แต่ว่าเขาบอกมาว่า5 งวด
เขาบอกว่าหางวดแล้ว
ครับโอ
แต่ว่าเฮานี่เป็นคนไปที่ไปงวดแรกนี่
้
อืม
เขาว่าถูก
อ๋อ
อืม
แล้วหางวดแล้วเขาก็เลยสู้นั่นไป
ถ้า ถ้า ถ้าถูกนี่เจ้นุชได้ยินข่าวว่าจะมาสร้างปู่พญานาคช่วย
แม่น
อีหลีบ่
สร้างอีหลี
โอ
ถ้าถึงน่ะ
้ จะมาสร้างช่วยคือเจ้นุชก็อยากสร้างปู่คือกันเนาะเคยฝันเห็นพญานาคจักเที่ยบ่
แม่น ก็เคยเห็นแต่อยู่นี่แหละอยู่ดอนนี่แหละ
โอ้งวดที่แล้วน่ะ
แม่น
ฝันว่าเห็นงู
เพิ่นว่าเห็นงูตัวบักใหญ่น่ะเพิ่นอยู่นี่ล่ะ
อืม ไปแม่
อืม
ก็เลยนั่นแหละก็เลยนำเพิ่นไปเมื่อคืนนี่
อืม
ครับ
ก็เลยได้มาซะ
เพิ่นทำพิธีนั่งสื่อเลยใช่ไหมเจ๊
อืม
โอ้นั่งซื้อเอาเลย
เออ ชักไหมเจ๊ชักไหม
โอ้เงื้องักอยู่หั่นล่ะ
อืม
ได้ตัวใด
ผู้หญิงผู้ชายเจ๊ตั้งทรง
อันนี้ผู้หญิง
ผู้หญิงว่ะ
อืม
อืม
โอ
ผู้หญิง้
ผู้หญิง
เอาเจ๊ทำไมไม่ขอเบอร์เขาเลยเผื่อจะได้ตามเขาถึงบ้านเนาะ
อืม
ไว้ก็บ่ได้นั่นเนาะอันก็บ่ทันได้รู้จักกันหลายปานนั้นเนาะ
ต้องให้แม่นก่อนเจ้นุชว่า
อ๋อโอ้ต้องให้ถูกก่อนนะเจ๊เนาะ
ให้ถือก่อนเขาก็สิมาบอก
อืม ถ้าถือเพิ่นก็มา
ค่อย
อ๋อ
นั่งเอาคือเก่า
เพิ่นก็มานั่งเอาเราก็สิได้ไปคือเก่า
อืม
แล้วเขาให้ทางช่องไปถ่ายไหม
บ่
โอ
หลายคน้โพดเลาย้านติเจ้
มันหลายคนเขาบ่ให้ไป
ถ้างั้นเจ้นุชก็ไปเอามาแบ่งปันหน่อยเนาะ
อันนี้ไป
อืม
จ้ะอันนี้เอามาแบ่งปันซื่อๆพี่น้อง
อ๋อ ครับ
FC
โอ้เขา
เพื่อได้สร้างเวียงวังนำเพิ่น
อืมไหนมาโชว์หน่อยดูเจ๊เป็นตัวไหนบ้างเนาะ
นี่ เลขมีแค่นี้แหละเพิ่นให้มา
078678 786867
ค่ะชอบจั่งตามเด้
เลขหกกลับบ่เจ๊
อค่ะ
เจ๊ก็กลับก็ได้แล้วแต่
เพิ่นน่ะให้มาจั่งซี้บ่เจ้
กลับ แม่นเพิ่นให้มาแบบนี้ได้ไหม
อืม
อืม
เพิ่นว่าเอาไปสร้างเด้อเพิ่นว่า
อืม
เอาไปสร้าง
ปล่อยไหลมาทางพี่นำแหน่เจ้
ถ้าถือเอาไปสร้างไว้นั่นเพิ่นบอก
ครับ
ใจก็อยากสร้างอยากนำเพิ่นนั่นแหละ
อื
เจ๊คือกล้าไปเนาะดึกๆดื่นๆเนาะเจ๊เนาะ
ม
ไว้เขาเจ้าส่วนเนาะ
เออ
อืมไปนำหมู่
สิเหลือติ
มันดังหลายเนาะเจ๊เนาะ
ยิ่งมักบ่เจ๊
มันดังเออ
เออ
แสดงว่าดังที่ไหนนี่เจ้นุชนี่จะรู้หมด
ฮู้เนาะ
ครับผม
เจ๊วอไปด้วยไหมเมื่อคืนนี่
เจ๊ว่า
เออ
ก็ไปนำคือกัน
อืม
ไปดีสะดิ่งอยู่พุ่นละ
อืม
<laughs>
<laughs>
มันเข้าเส้นนะเจ๊เนาะ
มันเข้ากระแสเลือดแล้ว <laughs> เอ้ยครูได้แล้วไปน้ำกัน
แสดงว่าจับคู่กับเจ๊วอเลยนี่ อื ม
ไปไหนไปด้วยแล้ว
เออ
เลขเจ้าของมันบ่เข้าก็ไปหาไอ้แนวที่มันเข้าๆนั่นแหละนะเจ๊เนาะ
แม่น ของเพิ่นว่าเขาของว่าเขาไปหาเอา
โอ้ยงามอยู่เดะล่ะเจ๊
เออ
บ่กลับหัวบ่เจ๊
กลับลวดกลับได้
งามงามค่ะงาม
แม่นบ่ กลับหัวไป
ไปกลับหัวให้แล้วบ่
เอาของเจ๊น้องดู
สีอันนั้นเด้
อัน
อันนี้กลับ
เลข
นี้กลับ
หัวให้
เก้า
หัว
เอาถือดีๆเจ๊ถือดีๆนะ
เอาถือเอามาเด่มสมมุติอันเอามาก่อน
เออ
อันนี้
อันนี้
นี่
เออเนี่ย
กลับให้พร้อมตีนี่
เอากลับหัวล่ะ
มันคือถูกใจแท้ละทีเนี้ย
กลับหัว
เอากลับหัวเด้อนี่
กลับแนวใดบัดนี้
เออ
อันนี้กลับหัว
นี่กลับหัวให้แล้วกลับเรียบร้อยแล้ว
กลับหัวเลขเก้า
ทำไมถูกใจแท้ล่ะ
นี่เพิ่นกลับให้แล้วเรียบร้อย
กลับหัวลงมาก็เป็น6797นี่เนาะ
ใช่
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับผมเจ้นุชบอกไม่แม่นก็เลยไปหาทีเด็ดเลยทีนี้
ไปหาที่เด็ดให้เบิ่งเลย
ไปหาหมองมันแม่นมาฝาก
เออ
แม่น
ธรรมดาแล้วมีเขามีรุดเนาะ FC อันเจ้นุชเพิ่นก็พยายามหามาให้มันถูกว่า
อืม
แม่นพยายามหามันถือแหละก็บ่อยากให้หลุดทุกหรอก
เจ้
ต้องมีสักวันใช่ไหม
เออต้องมีสักวัน
สามตัว
ต้องเป็นวันของเจ้นุช
<laughs>
ไหนเลื่อนมาอีกทีนะครับเจ๊
เจ้นุชไปเสี่ยงดีๆฝันดีๆเด้อบาดนี้มาเว้าสู่ฟังอีกแน่
โอ้
ว่าเลขเข้าบ่เข้านะคะ FC ก็ไปเสี่ยงดู
คือร่างทรงเขาให้มา078กับ678
ใช่
แต่ว่าเราก็มาขยายเอานะครับก็เลยดูหลายตัวนะครับ FC แต่เป็นชุดขยายนะครับผม
ชุดขยาย
แต่ให้มา2หางแค่นั้นนะครับ 078กับ678นะครับ
ให้ใช่
เพื่อความ
เจ้นุชบ่ฝันบ่งวดนี้
ยังบ่ทันได้ฝันอยู่
บ่ฝันข้าแต่ไปเอาเลขเด้อๆบ่
แม่น
อืมเจ๊กลับมาเมื่อไหร่เมื่อคืนนี้ไม่ใช่เที่ยงคืนตีหนึ่งบ่เจ๊
ว้ายตีหนึ่งตีสองนั่นแหละมา
โอ้ไปเอาขนาดนั้นเลยเอาลงก่อนก็ได้เจ๊
โอ้
ดึกเด้
ไม่ได้หลับไม่ได้หลับไม่ได้นอน
มาพี่
บ่
นะเจ๊เนาะ
เจ้เอากระดาษมาให้แน่บาด
ทำเพื่อ FC
เพื่อ FC นะนี่
อืม อืม
เพื่อ FC
พวกเขาทำพิธีตอนกลางคืนเนาะ
เขาทำพิธีตอนกลางคืนดึกๆอะ
อืม
เลี้ยงปู่หรือว่ายังไงเขาไปขอกันเลย
เพิ่นไปเลี้ยงปู่นั่นแหละ
เลี้ยงกลางคืนเลย
เลี้ยงกลางคืนเลย มันค่อยขลังเพิ่นว่า
โอ
โอ้้
ถ้าบ่ดึกนี่บ่ขลัง
ครับ
ต้องดึก
อืมต้องเดิน
ตีหนึ่งตีสองนี่พอดีเลย
อืม
อืมครับ
ช่วงตีหนึ่งตีสอง
ก็เป็นแนวทางเนาะเจ๊เนาะ
อยากเฮ็ดหยังก็สร้างต้องเฮ็ดตอนตีหนึ่งตีสอง
ครับ
อืมจังขัง
มันค่อยสิขลัง
ขอให้มาขอให้เข้านะเจ๊เนาะตัวไหนก็ได้เนาะ
ค่อยสิแม่น โอ้อยากให้เขาอยากให้เฮ็ด
จะได้ช่วยสร้าง
อยากได้ อยากได้เงินสร้างบุญสร้างนี่ล่ะ
อืม
สร้างนี่ล่ะให้แล้วๆนะอยากให้ไปสร้าง
ดูพญานาค
ครับผม ขอขอบคุณเจ้นุชนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมขอบคุณ
จ้า
คุณ
ครับ
ครับ
แนวทางนะ